ใส่กุ้มชาวซอนองฮาลองชิลอ้าวได้เลยครับ
ขึ้นไปบนกาบเรือนะต้องทำอย่างนี้เลย
โอ้ไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> ขนาดนั้นเลย <laughs> แบซูแบซูมาแซวอีกแล้ววันนี้เรามาอยู่ที่ร้านรสเจริญเหมือนเดิมนะแต่ว่าเขาเป็นโซนบุฟเฟ่เขาบอกว่าหัวละประมาณสี่เก้าเก้านะครับผมอ้าวใส่กุ้มครับนี่มีเยอะแยะหมดเลยพี่น้องมุสลิมเราวุ่นวายหมดเลยเพราะว่ารสเจริญเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นร้านแบบกันเองอ่ะมีเรือลำเบ้อเริ่มเลยอยู่ที่นั่นเฮ็ดดูบรรยากาศเห็นไหมนี่คนนู้นทักคนนี้คนนี้ทักคนนั้นคนนั้นทักกันคนนั้นรักกันอ้าวคนนั้นมาเลิกกันที่นี่อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอกใส่กุ้มครับบาง
ไม่มีเลย ครับครับ
ขออนุญาตเอาออกคลิปนิดนึงได้ไหมครับอ่านี่บางอาซีน
ได้ครับ
yes I go ใช่กูจะไปแปลเป็นไทยมันกำลังย่างหมึกนะครับผมอันนี้เป็นหมึกอะไรหมึกกระตอยเหรอ อ๋อไม่รู้จักนะแต่รู้ว่าเป็นปลาหมึกไม่ใช่กุ้งนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับวันนี้มาแบบ real ๆไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเลยนะแล้วขออนุญาตใส่เสื้อองค์กรผมนิดนึงนะ iBank ใครๆก็ใช้ได้นะยี่สิบปีโปรโมทเผื่อสปอนเซอร์จะเข้านะชาลอเฮ็ดเอานั่นใครนั่นเฮ็ดดูนั่น เฮ้ยอย่าให้เฮ้ยอย่าให้ออกอย่าให้ออก
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวบัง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 แฟนเขาก่อนโหสี่เก้าเก้าทำไมมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ยสี่เก้าเก้านี่คือกินได้หมดเลยนะจะตักเท่าไหร่ก็ได้เฮ็ดเคยกินเลไหม
เคยที่เป็นขนมกรอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลปิ้งย่างคือที่นี่เก่าตอนนั้นมันจะหัวละสองเก้าเก้าแต่ตอนนี้เขาอัปเกรดจะมีความสดของทะเลมากขึ้นเนี่ยมีปูม้าด้วยโชว์แบบมีการแล้วเที่ยวได้เขาชอบโชว์
ๆไม่เห็นไม่ทัน ไม่ทัน
เนี่ยเอาไปว่าเนี่ยก็จะโชว์แบบนี้ฟืดหรือไม่ก็ลงมาฟืดนี่แล้วดูปูปูตัวเบ้งเลยนะปูเนี่ยสดมากไม่เชื่อลองหันไปดูข้างหลังไอ้เฮ็ดดูตู้ อ่านี่นี่ <laughs> นี่คือนี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าวุ่นวายมากเลยวันนั้นที่มารถเจริญครั้งแรกกุ้งเนี่ยตัวแม่งโคตรใหญ่เลยว่ะ
นี่ถ้าอยากได้สดๆไปจับให้เขาดูเลย
อ่าเดี๋ยวไปดูดูสดๆดูส่วนสดๆดูดิ ถ้าใครที่ชอบของสดอ่ะผมว่า happy เลยอ่ะวันนี้วันที่ สิบแปด กันยานะเป็นวันเปิดวันแรก Grand Opening อีกแล้วเราก็ได้รับเกียรติอีกแล้วจากรสเจริญนะเขาชอบมากเลยคลิปเราเราทำบินแล้วเลยนะโดยเฉพาะไอ้บางคนไหนวะโน่นโน่นโน่นเฮ็ดมาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาบอกว่าที่ตลาดมินเนี่ยทักกันเกลียวเลยโซนเป็ดอะ
ต้องดีเลย บอกว่าจะกิน
ยังไม่ถ่าย
ใช่ยังไม่ถ่าย
กูไปละกุ้งตัวโคตรใหญ่เลยเฮ็ด นี่
ดูดิแต่ขอใกล้ๆดิ
กุ้งตัวโคตรใหญ่เลย
เนื้อเสือ
อ่า ใช่นี่เขาบอกว่าเนี่ยสองคนเลย
คนไหน
จริงปะเนี่ย
คนไหนคนเนี้ยนะ
โอ้โหเนี่ยเขาบอกว่าเนื้อซี่โครงร่องที่สามนะของวัวตัวผู้ ตัวเมียไม่มี
ตัวเดียวไม่มี
กินแบบว่าเอาผักใหญ่แล้วก็ยัดเข้าไปเลยแบบเกาหลีใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อ
ผักเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ใส่น้ำจิ้มเลยค่ะแล้วเอาเนื้อวาง
เอาเป็นเมี่ยงโอ้โหนี่ entertain เหลือเกิน มึงจะถ่ายอย่างเดียวเลยตัว อ่านี่เดี๋ยวผมได้เนื้อมาแล้วเดี๋ยวจะลองไปย่างดู
ผักด้วยค่ะเอาผักไหมค่ะ
เป็นโรคแพ้ผักพอกินแล้วผื่นขึ้น โหทำดีละมีแต่มิตรภาพเราเขาไม่รู้จักเขามาก่อนเลยนะพวกนี้ไม่รู้จักใครเลยบางแว่นยังไม่รู้จักชื่อเลย
จริงๆมานี่ก็ไม่รู้จักเคยเลยเลยไม่มีใครเชิญด้วย
ไม่รู้จักใครเลยแล้วมึงมาได้ไงเนี่ยเฮ็ดไอ้ อันนี้หอยนางรมเนี่ยเขามีมาแบบสบายๆเลยโหแล้วดูตัวดิมัน
อันนี้แบบแกะให้แล้วด้วย
แกะให้แล้วด้วยแล้วมึงเลื่อนมาดูดิมึงมาดูดิแบบยังไม่แกะตัวเบิ่มเลยอยู่ในสี่เก้าเก้าหมดเลยห้าร้อยมีทอนอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะชิมพวกปูหน่อยนะว่าเฮ้ยสดเหมือนกับที่เขาโปรโมทหรือเปล่าจ๊ะ
มีแบบยังไม่แกะด้วย
ตัวนี้
ตัวนี้เลยอ่ะจ๊ะอันนี้ปูไข่ป่ะจ๊ะ
อันนี้เนื้อเยอะกว่า
หนึ่ง
ก็น่าลองนะคะเป็นแบบ
จ จ้าเดี๋ยวจะลองให้หมดเลยวันนี้โอเคจ้าขอบคุณนี่ พี อาร์ นะจ๊ะนี่สกินะ <laughs> ได้ยินแว่วๆมาจากเจ้าของร้านเขาบอกว่าเฮ้ยมีพวกแซลมอนดองกุ้งดองปูดองแต่ยาดองไม่มีนะไอเฮด
อันเนี้ย ทุกอย่างไม่ต้องเสียเพิ่มเลย
ไม่ต้องเสียเพิ่มเลยมึงเสียค่ารถเพิ่มเองนี่อันนี้คือโซนของเขาเรียกว่าของที่เสร็จแล้วปรุงสำเร็จสำหรับคนที่แบบหิวแบบรวดเร็วอ่ะมาถึงปุ๊บอยากจะกินข้าวเลยยังมีสปาเกตตี้คาโบนาร่าอะไรอ้าวนี่มึงก้มลงมาหน่อยเนี่ยมึงดูดิเห็นไหมกุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็พวกแซลมอนหันมาดูนี่มีอะไรเนี่ยนี่มีขนมจีบแบซูดูเหงานี่
กินได้หมดเลย
แกอยู่นี่ตลอดนะกางเต็นท์มาตั้งแต่คราวที่แล้วอ่ะสิบวันละแกอยู่เนี่ย นี่ พี อาร์ ประจำร้านนะครับผมเขาจะอยู่เนี้ยพอเราใครมาตักเขาก็จะปุ๊บโชว์ที่คีบตลอดอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน สู้ค่ะ นะค่ะ นุชค่ะ
เนี่ย The Three Little Duck เป็ดสามตัวแต่ว่านี้เขามาสองคนนะ
จอดรถอยู่หรือเปล่าอีกคนหนึ่ง
น่าจะจอดรถอีกคนหนึ่งอะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะนี่แหละผมชอบผมดูตลอดเลยคราวที่แล้วไปเนี่ยขายโรตีเห็นนั้นแจ็คแป๊บโบเฮดมั่ว
อังไปตักได้แล้วโอ้แล้วก็ทำทรงอยู่นั่นแหละเดี๋ยวหมดนะแล้วดูดิของสดๆมากแป๊บเดียว
ฮะ มา จริงปะเนี่ยอ่ะปะ บังให้กูไปตักแล้วปะแม่จะนั่งทำทรงซะหน่อยไอ้บังละหมาดต่างถิ่นบอกไปตักได้แล้วเดี๋ยวหมด
ละหมาดต่างถิ่นบ้า
เอ้ยไม่ใช่
ดีการเที่ยวได้
บังดีการแล้วเที่ยวได้วะลืมหมดแล้วเนี่ยงงคนเยอะ
ลูกค้าขายไงครับ
สามตัวสิบถ้าเป็นปกตินี่ตะเกียบจะขายสามตัวสิบนะเหมือนไหมกูเหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนอะไรวะ
เหมือนพ่อค้าไหม
เหมือนก็ได้เออ
เดี๋ยวดูลีลาตอนบด นั่น manager อีกนะกู
เดินตรวจอยู่ใช่ไหม
เนี่ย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 โคตรซีเรียสเลยย้อมาเปล่าย้อมาเปล่าแม่งไม่ให้กูกินเลย
ว่าอะไรมุสลามครับสวัสดีนะครับ
กุมภา เวลาใครสลามเราอ่ะเขาขำตลอดเลยวะเป็นไรวะ เวลาใส่กุ้มครับตอนนอนกัน เฮ้ยแต่ดีใจนะเขาหาว่าเราแบบเฮ้ยมันเหมือนกับเรามามอบความสุขอะนะ
เออ
ชาลอ
เคยได้แล้วเออเอา
อ่าได้เดี๋ยวกดอันนี้ไฟมันอ่อนไหมปะ ได้ค่ะมึงบอกได้ค่ะไฟอ่อนบอกได้ค่ะดูสภาพคนบอกได้ค่ะ เฮ้ยเฮ็ดขาดไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าขาดดิวะดีๆดิ เบาๆเบาๆก่อนค่อยมันต้องยืดให้มันในนี่ก่อน
เออเออ
อย่าให้แน่นมากนะต้องหลวมๆมันจะได้แบบให้มันฟรีๆหน่อย
อ๋อ
เออ ไม่เคยนี่หว่า
ไม่เคยดิมึงเคยงี้ล่ะ
ไม่เคยเหมือนกัน
ป่ะเห็นป่ะ
เออมันต้องค่อยๆอย่างงี้
เนี่ยทานออนนะลอล่าเออนี่ลอล่า ลอล่าบอกเดี๋ยวมึงโดน
เจอผลงานดิ
อุ้ยน้ำจิ้มแบบยืดๆด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะที่จริงอ่ะถ้ามันละเอียดเยอะมันก็จะ <laughs>
คนเลย
เฮ้ยแต่ว่ามันจะนุ่มนะ ขอบคุณมากครับลอล่า ลองชิมยังอ่ะแต่กินนี่อร่อยนะดิบเลยอ่ะเคี้ยวดิเออเคี้ยวได้ยันอิชาเลยลองแบอิวเคยดูไหมแบอิวอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้อิวจะพามาที่
เดี๋ยววันนี้แบอินพาทุกคนมากินจิ้มจุ่มฮาลาลหลัก
นี่คนนี้แหละแบอิวมาเหมือนกันนะเราเข้าวงการมาได้เนี่ยก็เพราะว่าคลิปแรกเลยนะของซารานองนะที่ไปบุกบ้านบางตีแล้วก็ไปโอริกามิจำได้ไหม
ดูนานมากนะ
อ่าวันนี้เรามาแนะนำบางตีหน่อยบางตีก็บอกว่ามีอะไรกินบ้างนี่มาดูเลยบางตี
ใช่ใช่เราจะเริ่มยังไงอะครับไหนท่านท่านประธาน
บางตีชอบกินปูไหม
<coughs> กินไม่ไปกินกุ้งได้
อ๋อกินกุ้งได้กินปูไม่ได้เออกินได้แต่ปูไทยเออ
ชอบกินกุ้งเออ <laughs> ปูไทยอร่อยนะเอ้ยเราลองแบบสดดีกว่าไหม
ได้ครับ
กลับที่กลางตัวเหรอ มีอะไรมันทีมได้แล้วแล้วก็ยังไงต่อครับไปที่น้ำแข็ง
อ่านี่
แล้วมันจะไม่กระโดดหรอยังไม่ตาย
มันต้องน็อกก่อนนะแต่ว่าไม่น็อกก็ได้ใช้นิ้วโป้งหนีบไปให้อะ
อ๋อโอเคครับ วิธีการตักนี่มันเจ๋งมากนะผมไม่เคยทำที่ไหนเลยนะนี่น่าจะเป็นร้านแรก
เหรอครับ บางตีบอกว่าตักแต่หม้อน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนี่เขาบอกว่ายอดสูงสุดของเขาพันหกสิบสี่ใช่ไหม
อ่า พันหกสิบสองถ้วย
หกสิบสองนะอ่ะเดี๋ยวผมถือให้บางตีเอ้ยเอ้
อ่า ทำไมฮะ
ยหนีไปใช่ ไอ้เฮ็ดไอ้เหี้ย
อันนี้เมื่อกี้นึกว่ามุก
เอ้ยบางตีมุกไม่มุกไม่มุก
ของจริงนี่หว่าไอ้ตัวช็อตเมื่อกี้ต้องเก็บไว้นะเดี๋ยวคลิปนี้ยอดวิวสูงเพราะมีเลือดแล้ว
เลือด
นะช่วยแชร์หน่อยนะครับคนที่ดูอ่ะนะ
อ่าโอเค
ครับ
นี่อ่าตัวใหญ่
ใช่ เดี๋ยวเราไปกินที่โต๊ะเฮดเลยดีกว่า
โต๊ะผมมันจะเละแล้วอะดิ
อะไร
<laughs> เดี๋ยวผมไปส่งที่โต๊ะให้บางตี
โอ้ยอย่างนั้นเลยนะอ่ะปะ
โอเคครับผมไป
ต้องบอกเนี่ยน่าเป็นร้านแรกนะที่แบบว่าให้กุ้ง
อ่าอ่า
สดชีวิตที่ว่าตักเองมันเป็นเหมือนมี activity ให้เราเล่นด้วยนะครับผมแนะนำจริงๆนะว่า
ไปบางตี
น่ามาลอง
อ่าเดี๋ยวผมช่วยนิดนึงอันนี้เป็นแบบ
อ่าปิ้งเลย
à la carte อ่า
มากับใครก็แล้วแต่นะครับจะไม่ได้บริการนี้นะนอกจากมาคุณฟาฮัด
คาร์ท อ่า มากับซารานองครับเนี่ยอ่าปูเฮดด้วย
ซารานองเท่านั้นนะครับซารานองนี่ปกติเราชอบกินกุ้งหรือปูครับเนี่ย
ผมชอบกินกุ้งครับชอบกินพวก
อ๋อ
lobster
อ๋อหวาย ต้องเซ็นเซอร์นี่เนี่ยต้องเซ็นเซอร์กลัวแม่งจะโดดมาหากูเนี่ย
เละหมดแล้วอย่างเงี้ย
กินกุ้งแต่กลัวกุ้ง
อ่ะเราไม่รบกวนบางตีดีกว่านะเพราะว่าเขาจะมากินแบบครอบครัวโอเคขอบคุณมากครับบางตีคร
อ๋อ ขอบคุณครัับครับผมกุ้งครับ
บ ขอบคุณมากครับผมอ่ากุ้งครับเออทำอะไรมั่งเนี่ย
ตอนนี้เหรอก็สิบโมงนะครับก่อนบ่ายสองแนะนำเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์มีก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเก้าหม้อสูตรของคุณแม่ผมเองถ้วยละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นมาก่อนบ่ายสองจะดีสุดเพราะว่าต้องตะแคงหม้อแล้ว
อ่า อืม โคตรน่าไปลองเลยโหเออ
ต้องไปลองแล้วเปิดแค่สี่ชั่วโมงเอง
หรอไอ้เก้าหม้อนี่ที่เขาบอกว่าหม้อที่เก้านะเพิ่งจะกินได้หนึ่งถึง
ใช่แปดหม้อทิ้ง เก้าหม้อเพิ่งจะอร่อย
โอเค
ฉะนั้นไปลองหน่อยแอบยำนัวมีตอนบ่ายสองนะครับจนกระทั่งสามทุ่มเหมือนเดิมปิดวางคาวันเดียวครับ
หนึ่งอ่ะ โอเคขอบคุณมากครับบางตีครับเฮดยังไม่สุกเลยเดี๋ยวก่อนดิ
ครับผม
ถ่ายเลย
ถ่ายแล้วมึงกินยังไงล่ะ
ก็กินด้วยกันเนี่ยป้อนก็ได้
หน้าเหมือนมึงเลยว่ะเฮดใครวะเนี่ยหน้าเหมือนมึงเลย
เด็กแถวบ้าน
เด็กแต่ว่าเนี่ยนี่ทายาทรุ่นต่อไปนะซานองศูนย์สอง
เออจะ พยาสระนอง
เออทายาทซานองอุ้ยร้อนโอ้ยที่ผมเอามานี่ก็คือปูม้าปูจักจั่นแล้วก็ปูปูทะเล
เออ
อ่าแล้วก็มีกุ้งกุ้งแต่ว่าอยากจะให้โฟกัสที่กุ้งกับปลาหมึกขอบคุณน้องล้านะน้องสาวมาวาเฮดเขาวันนี้ได้ตั๋วมาสี่ใบก็เลยเฮ้ยเฮดชวนญาติโกโหติกางมาด้วยดิวะเพราะว่าภรรยาอยู่ไกลภรรยาอยู่บ้านนอก
อันนี้พูดได้ไง
ไม่เป็นไร กุ้งเนี่ยตักมาจากบ่อตะเกียที่มันกระเด้งกระเด้งอยู่แล้วก็ไปช็อกน้ำแข็งนิดนึงแต่ว่าอาหารทะเลอ่ะจริงๆต้องกินมือแล้วผมแนะนำนิดนึงสำหรับรสเจริญนะน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มพริกเกลือพริกเกลือน้ำจิ้มพริกเกลือโคตรเด็ดเลย เนี่ยมันจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มพริกเกลือซุกี้แจ่วอันนี้คืออันนี้พริกเกลือพริกเกลือที่เขาทำจากระยองอ่ะแถวระยองเขาจะกินน้ำจิ้มพริกเกลือกันแล้วก็ซุกี้แล้วก็แจ่ว
อันนี้อะไร
พอละเฮดมาชิมได้ละนั่งได้ละแม่งเป็นไข่เลยว่ะเฮดโอ้ยนี่สดนะเนี่ย โอ้ยดูดิ ไข่มีอยู่ในกระดองนะไม่ได้เซ็ตนะไม่ได้เซ็ตจิ้มน้ำจิ้มพริกเกลือเหมือนเดิม อืมเหมือนกับว่าเขาอัปเกรดจากเลแคทเทอริงคราวที่แล้วเล
เดี๋ยวปิ้งย่าง
เลปิ้งย่างคราวที่แล้วอะเฮ้ยแต่ผมชอบน้ำจิ้มพริกเกลือเขามากเลยอะ เฮ้ยได้ว่ะขอทิ้งหน่อยนะผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกเกี่ยวกับรสเจริญอ่ะเพราะว่าเขาคว่ำวอร์ดเกี่ยวกับเรื่องอาหารมานานมากแหละฝากไว้ด้วยแล้วกันประมาณนี้รสเจริญที่ที่เขาบอกว่ามันมีแต่ความบรรยากาศอาหารที่มีความอบอุ่นนะอย่างเช่นวันนี้ผมคุยกับทุกคนได้หมดเลยทุกคนยิ้มให้ผมหมดเลย ที่เขามีความสุขอ่ะก็เพราะว่าอาหารมันอร่อยเขาถึงมีความสุขเด็ดจริงแล้วเจอกันซานองฮาลองชิล